ครับ ปัญหาน่างง Privacy วันนี้นะครับ มีผู้เสียหายมาอีกแล้วนะครับ เชิญเล่านะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอพอดีดิฉันได้ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ครับ ดีเลยครับ ไม่ต้องไปออกชื่อเขานะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วดิฉันก็ไปซื้อของซึ่งอยู่นอกห้างสรรพสินค้านั้น
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันเยอะนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เราไปห้างแต่เราไปซื้อของนอกห้างเพราะบางทีของนั้นมันถูกกว่าในห้าง
ใช่ค่ะ ใช่มันถูกกว่าค่ะมีส่วนลดด้วย
อ่า โอเค ครับ
แล้วดิฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยตอนนั้น
คุณยุ่งมาก
ค่ะแล้วก็เลือกของอยู่ด้วย
ครับ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
อ่าเดินเข้ามาหาดิฉัน
เดินเข้ามาหาคุณ
แล้วก็สะกิด
สะกิด
ค่ะแล้วก็ถามชื่อดิฉันว่าอ่าใช่คุณชื่อของดิฉันหรือเปล่า
เขาแค่ทักผิดคนมั้ง อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
แล้วแล้วแล้วดิฉันก็ถามว่าใช่ค่ะดิฉันชื่อตรงกับที่เขาบอก
อ๋อชื่อตรงกับที่เขาด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ให้เป็นปัญหามั้งเพื่อนเก่ามานาน
ค่ะหนูก็งงมากอ้าวเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ
แล้วอยู่ดีๆเขาทักปุ๊บหนูคิดว่าเขาจะมีการสนทนาอย่างอื่น
ปรากฏว่า
เขาก็เดินกลับไป
อ๋อ เขาสมอยากแล้วไง เขาก็รู้แล้วไงว่า เออ เธอใช่ชื่อนี้จบ
ค่ะแค่นั้นทำให้สิ่งที่ดิฉันได้รับก็คืองง
จบ ครับ งง ผมก็งงว่าแล้วมันเกี่ยวกับ
งงมาก
privacy ตรงไหน แต่ผมเห็นประเด็นแล้วแหละ ขอบคุณที่ถามนะฮะ ประเด็นปัญหาของอันนี้ก็คือ
ค่ะ
อยู่ดีๆ คุณมีคนเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มาถามชื่อว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นสองกรณี อาจจะเป็นคนรู้จักที่รู้จักกันมานานใช่ไหมฮะ หรือสองอาจจะมาสุ่มๆทัก หรือสามอาจจะมาทำอาชญากรรมอะไรบางอย่างกับคุณ แต่อาศัยการถามตรงนั้นเพื่อเบี่ยงเบนเวลาหรือเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในช่วงนั้นเขาอาจจะลักกระเป๋าคุณไปแล้วก็ได้
ใช่ค่ะดิฉันเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเหมือนกันอีกคนหนึ่ง
ครับคุณอาจจะอะไรหายไปแล้วตอนนี้ได้สังเกตสำรวจดูหรือยัง
ยังไม่ได้ทันสังเกตเหมือนกันค่ะเดี๋ยวลอง
ครับคุณถูกแปะยาสลบอะไรตามที่เขาโพสต์ในเน็ตไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ยังรอดมาเล่าให้ฟังกันตรงนี้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ที่ปัญหาว่านะครับ การที่ถูกกระทำความผิดทางอาญา มันก็ยังไม่ถึงขั้นกระทำความผิดอาญาอะไรเลย แค่มาทักทักถามชื่อ
อื มค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวไหม
อืม
ดังนั้นคุณอยู่หน้าห้างแบบตลาดนัดพื้นที่เช่ามันเป็นที่สาธารณะ
ใช่ค่ะ
คุณก็คงไม่สามารถคาดหมายความเป็นส่วนตัวในพื้นที่ตรงนั้นได้ตามหลักความคาดหมายความเป็นส่วนตัวนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันค้างคาใจอยู่มากกว่า
ค้างคาใจมากๆ
ก็คือหนึ่งดิฉันเกิดความกังวลว่าเขาอาจจะมี
นั่นแหละ
จะมาทำร้ายดิฉันหรือเปล่าจะมา
คือหนึ่งคือหนึ่งปัญหาที่ว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้จักเขา คุณยืนยันว่าไม่รู้จักเขา แต่เขารู้จักชื่อคุณได้ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาทักคุณไปเพื่ออะไร
ใช่ค่ะ
นี่เป็นการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลชนิดหนึ่งหรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะชื่อคนก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขาเหมือนกับเขามาเก็บข้อมูลคุณหรือเปล่า หรือเทสจากข้อมูลที่เขาเก็บมาจากอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะนำไปสู่อะไรอีกตั้งมากมาย
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ถามว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากนะฮะ ดูเฉยๆอาจจะไม่คิดว่ามันมันธรรมดานะครับ แต่อันนี้เป็นกรณีที่เวลาเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่าเพิ่งปล่อยให้ผ่านไป เราต้องดูว่าเรามีความเสี่ยงนะครับ ต่อปัญหาอะไรเกี่ยวกับ